ตี 5:49 นาทีของ วัน พุธที่ 4 กันยายน 2567 Toy Kuwan อยู่ที่ที่เป็นสมบัติ ของลูกหลานบาโคทุกคน ทุกคนเป็นเจ้าของทุกคนมีสิทธิ์ใช้แบบไม่มีเงื่อนไข พี่น้องเห็นไหมครับเห็นเต็นท์ Toy Kuwan อันที่หนึ่งที่สองพี่โหมดที่สามใหญ่ยนต์จุนนิ่ง <laughs> คนตัวเล็กแต่ใจใหญ่ เมื่อคืนนี้ โคตรมีความสุขเลย มีความสุขยังไง <laughs> มีความสุขมากเลยที่ได้มา นอนที่นี่ เท่าที่พี่น้องดูคลิป ที่ Toy Kuwan ถ่ายพี่โหมดโดยบังเอิญ พี่โหมดล้มนะครับเมื่อคืนนี้โดยพี่ใหญ่ก็เป็นคนประคอง คุณโจเดชภาคินเด่นภาคินก็ประคอง เพราะว่าเมาด้วยกันทั้งหมดเลย อยากบอกพี่น้องทุกท่านว่า มนุษย์ปุถุชนทุกคน ล้วนแล้วมีกิเลสทั้งนั้นเลยเพียงแต่ใครจะแสดงออกมากน้อยขนาดไหน สำหรับ Toy Kuwan มองว่า <laughs> ความสุขแท้จริงของคนเราอยู่ตรงไหน ความสุขแท้จริงของคนเราไม่ใช่ว่า คุณมีเท่าไหร่แต่อยู่ที่ คุณพอเมื่อไหร่นั่นแหละครับคือความสุข ความที่ <coughs> Toy Kuwan มานอนสุสานบ่อยๆนี่เพราะว่า รู้สึก ดีมากเลยกับที่แห่งนี้เพราะว่า มันเป็นสมบัติของพวกเราทุกคน ดังนี้แล้ว สิ่งที่ <laughs> นี่ยังแห้งไม่หายเลยยังเมาอยู่แต่ว่าไม่เพลียเท่าไหร่เพราะว่า เมาอยู่ไม่แต่ไม่เพลียไม่แห้งก็แล้วกัน <coughs> พี่น้องครับดูตอนเช้าครับพี่น้องนี่ อากาศที่นี่มันดีมากเลยนะ พี่น้องที่เคยไปเที่ยวเขาใหญ่ไปนอนเขาใหญ่พักคืนหนึ่งเป็นหลายพันเป็นหมื่นก็มีนี่ ที่นี่ไม่ได้แตกต่างกันมากพี่น้องครับนี่ เช้านี้ที่สุสานชาวไทยเชื้อสายเวียดนามแห่งประเทศไทย จังหวัดสระบุรี ที่ที่เกี่ยวบ่าวลูกหลานบาโคทุกคนเป็นเจ้าของ ทุกคนมีสิทธิ์ใช้แบบไม่มีเงื่อนไข พี่น้องครับ โอ้โห นี่ฝนตกนะครับฝนยังรินอยู่เลยเนี่ยเห็นไหมครับเนี่ยดูถนนก็รู้แล้วว่าฝนยังตกเนี่ย พี่น้องได้ยินเสียง น่าจะเป็นอึ่งอ่างเนาะ เราก็ เสียงแบบไม่ใช่เสียงอึ่งอ่างเปล่าไม่รู้น่าจะเสียงอึ่งอ่างเนาะ พี่น้องดูอ่ะ เรามานอนที่เขาใหญ่ แต่ไม่ต้องเสียเงิน เพราะว่ามันเป็นที่ที่เกี่ยวบ่าลูกหลานบาโค ทุกคนเป็นเจ้าของนะ ใครจะมากางเต็นท์นอนที่นี่ได้หมดเลย อยู่ที่ ความชอบอย่างที่ผมพูดบ่อยมากเลย ตอนนี้ก็ยังพูดอยู่ว่า มันเป็นสมบัติของลูกหลานบาโคทุกคน ทุกคนเป็นเจ้าของ ทุกคนมีสิทธิ์ใช้แบบไม่มีเงื่อนไข ผมเดินมาตรงนี้ทีไรคิดถึงอัครชัดบุญสถิตถาวรเลยที่ โอ้โห พี่น้องครับ คริสตชนทั้งหลายนี่ มาเห็นองค์พระเยซูนี่ พี่น้องดูครับนี่ โอ้โห ยอมรับเลย <laughs> โอเคไม่มีอะไร พี่เห็นมีความสุขทีไรก็คิดถึงเกียวบ่าวลูกหลานบาโคทุกคนที่เป็นเจ้าของแห่งนี้ Toy Kuwan ก็เลยขออนุญาต รีวิวหมุน 180 องศาพี่น้องดู โอ้ยโคตรมีความสุขเลยครับพี่น้องนี่ <laughs> พี่น้องดู 180 องศาของเช้านี้ที่สุสานชาวไทย เชื้อสายเวียดนามแห่งประเทศไทยจังหวัดสระบุรี พี่น้องดูครับนี่ โอ้โหศาลาพบสุขอย่างโดดเด่นเลย โอเค ไม่มีอะไร <laughs> เมื่อคืนนี้เมามาก แต่ ยอมรับว่า โอ้โห พูดแล้วเหมือนโกกพี่น้องว่า Toy Kuwan มาสุสานทีไรโคตรมีความสุขมากเลย โอเค คิดถึง พี่น้องเกี่ยวบ่าลูกหลานบาโคทุกคน สวัสดีครับ สวัสดีครับ